บ้านของคุณครูสุจิรา และคุณพี่คันทรงค่ะ ขอบคุณมากนะคะในวันนี้ที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้คุณครูมาทักทายเพื่อนๆที่บ้านค่ะ ครูก็จะมาทานขนมจีนค่ะ กับเพื่อนๆนะคะ กับน้ำยาอร่อยๆจากน้องที่น่ารักค่ะ คือเมื่อวานคุณครูก็ไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ พบปะสังสรรค์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ ที่บ้านของคุณครูสุจิรา และคุณพี่คันทรงค่ะ ขอบคุณมากนะคะในวันนี้ที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีด้วยขนุนสองผลใหญ่ๆค่ะ ใน ทีมของคุณครูนั่นแหละค่ะ บังเอิญ ก็ทราบมาว่าวันนี้เป็นวันเกิดของน้องที่ทำน้ำยาขนมจีนแล้วก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานเมื่อวานนี้นะคะ คุณครูก็เลยถือโอกาสมา อวยพร วันคล้ายวันเกิดของน้องสุจิรากับการทานขนมจีนฝีมือของน้องเขานะคะค่ะ มาทานด้วยกันเลยนี่น้ำยาอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะ เทเลยนะคะนี่ ทานน้ำยาเยอะมาก ขนมจีนน้ำยาอร่อยอร่อย จากฝีมือน้องสุจิรา แล้วก็ผักเยอะๆนะคะเดี๋ยวครูก็จะเอาผักใส่ลงไป รสชาติยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ อร่อยมาก คุณครูก็มีอันนี้มาเป็นเครื่องเคียงด้วยนะคะ ไข่ ไข่นี่ทานทุกวันนะคะ วันละ สองฟองค่ะ ค่ะ อันนี้เอามาทานด้วยกับน้ำเต้าหู้ตอนเช้าค่ะ ค่ะ ทานเพื่อสุขภาพ คือเมื่อวานเนี่ยคุณครูก็ไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆเขาที่คนนะคะ ก็ยังมีไฟอยู่นะคะ ไปเจอกันก็จะต้องการจัดกิจกรรมโน่นนั่นนี่กันเยอะแยะ ซึ่งคุณครูก็จะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมเป็นบางส่วนนะคะ ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ทำโน่นนั่นนี่ช่วยกัน เพราะว่าพวกเราต้องขยันหายใจค่ะ เป็นข้าราชการบำนาญ เราจะอยู่กับ สังคมให้มีความสุขเราก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะคะ โดยเฉพาะดูแลสุขภาพกายและก็สุขภาพใจค่ะ มีความสุขด้วยกันทั่วๆหน้านะคะ เพื่อนๆค่ะ
เป็นไง
อร่อย
โอเคเลยใช่ไหม
อร่อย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  เก็บไว้หนึ่งคืนนะคะ รสชาติยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ
ได้นะ
เกษียณแล้วเราก็ยังเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นความผูกพันของเรานั้นยังยั่งยืนนานค่ะ ก็เลยจะต้องเจอกันต่อไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะต้องอยู่กับผู้ใหญ่สูงวัยอย่างพวกครู ก็จะได้ทราบว่า ผู้ใหญ่เหล่านั้นน่ะเขาต้องการอะไร ก็อยากจะขอนำเสนอนะคะว่า อายุ กลุ่มที่เพื่อนๆได้สัมผัสกับผู้สูงอายุนั้น จะได้ไปปรับตัวไงคะ จะได้ดูแลท่านได้อย่างไม่อึดอัดใจทั้งฝ่ายดูแลแล้วก็ฝ่ายถูกดูแลค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะขอฝากคลิปนี้เอาไว้เป็นกำลังแรงใจให้กับเพื่อนๆวัยครู แล้วก็ เพื่อนๆวัยที่ต้องมาดูแลผู้สูงอายุอย่างพวกครูให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ ค่ะ คุณครูก็จะขอจบคลิปเพื่อนๆก็คงจะได้ประโยชน์บางส่วนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ